มาแล้วจ้า สูตรน้ำยำปลาร้าอร่อยบอกต่อด้วย วันนี้ครัวบันนี่จะชวนมาทำยำกุ้งสดใส่ข้าวโพด หวานกรุบเข้ากันดีสุดๆกับน้ำยำจ้า เดี๋ยวเราไปทำกันเลย นี่วันนี้มีข้าวโพดเหลือในตู้เย็นอยู่หนึ่งฝักนะ เหลือจริงๆ แล้วเราก็จะโขลกพริกไว้นิดนึงนะจ๊ะ เอาไว้ให้มันแบบว่าสวยๆในน้ำยำ แล้วก็มีกุ้งแล้วก็ปอกเลย นี่แล้วก็มีแบบปั่นหยาบด้วยนะ น้ำเชื่อมมาใช้ประมาณค่อนทัพพีนะ แล้วก็นี่เลยน้ำกระเทียมดองจ้า หนึ่งทัพพีใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วผงนัวนิดนึง น้ำปลานะจ๊ะนิดหน่อยจ้า สามสี่ เหยาะนะ อย่าเหยาะไป แล้วก็น้ำปลาร้าจ้ะ หนึ่งทัพพี แหม ง่ายๆเท่านี้อร่อยเวอร์ โอ้ ลืมมะนาวนะจ๊ะ มะนาวประมาณสองลูกจ้ะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็พริกจ้า นี่ที่เราทั้งโขลกเอาไว้แล้วเราก็ปั่นเอาไว้นะจ๊ะ มันจะได้ดูแบบว่าแซ่บๆ ดูมีอะไร น้ำยำง่ายๆของเราเสร็จแล้ว ข้าวโพดของเราก็เสร็จแล้วจ้า อ่ะ เอามาหั่นไว้ครึ่งหนึ่งนะ วันนี้เราจะใส่แบบแน่นๆเลยข้าวโพด เอารองจานไว้นิดนึง แล้วก็เอากุ้งนะจ๊ะ มายำเลย อ่ะ เอาข้าวโพดที่เหลือจ้า มาใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยหอมแดงค่ะ อันนี้ผักชีใบยาวนะคะ ยำเลยค่ะทุกคน ใครเป็นบ้างนะ เวลาเห็นเพื่อนโพสต์รูปยำหรือเห็นคลิปยำเนี่ยจะรู้สึกว่าปั่นไม่ไหว เห็นแล้วก็ต้องแบบว่ากลืนน้ำลาย ไม่งั้นก็ต้องไปหาซื้อกินน่ะ เอากุ้งมาเรียงเลยนะจ๊ะ เพื่อความแบบสวยงาม จริงๆก็คือแบบทำไปงั้นแหละ จริงๆเทใส่จานแล้วก็กินได้เลย นี่เอาน้ำยำมาราดนิดนึง ตกแต่งด้วยมะนาวฝานนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันจะดูไม่มีอะไร เสร็จแล้วจ้า แล้วก็ขยับให้มันแบบลอยตัวเหนือดราม่าขึ้นมานิดนึง แบบนี้หมุนโชว์ตัวไปหนึ่งกลุ่ม จุ๊บจุ๊บ อ่า ครัวบันนี่นะคะ ก็มีเมนูยำ เมนูอาหารแซ่บๆมาฝากกันบ่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครัวบันนี่แซ่บปังที่อยุธยาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย